ผมหนาวจาก Carsideteam ครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Isuzu V-Cross 4x4 แต่ไม่ใช่คันนี้ครับ คันที่ผมเอามานั้นมาพร้อมชุดแต่งออฟโรดในธีม Master of All Road ครับ แต่งเต็มแบบนี้การขับขี่จะเป็นอย่างไร คลิปนี้เราลุยให้คุณดูครับ เอาจริงๆอะเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ของ 3.0 DDI Blue Power ใช้คำว่าหายห่วงได้เลย สุดจัด Isuzu V-Cross 4x4 ถือว่าเป็น Pick Up Top of the Line ของ Isuzu D-Max นะครับ และแน่นอนว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ย Isuzu เองเขาก็มีโปรเจกต์พิเศษที่ชื่อว่า Master of All Road เป็นโปรเจกต์พิเศษที่พยายามจะชูในเรื่องของความเป็น Master หรือความเป็นเจ้าแห่งทุกบนท้องถนนนะครับ แน่นอนความเป็น Master of All Road เนี่ยเขาก็เอาตัว V-Cross มาตกแต่งพิเศษ ซึ่งวันนี้เราเอาคันนี้มานะครับ จริงๆต้องบอกว่ามีความใกล้เคียงกับรถที่นำเสนอผ่านโปรเจกต์พิเศษถึง 2 EP แต่คันนั้นเนี่ยเขาไปถ่ายกันที่นิวซีแลนด์ก็เลยต้องใช้รถสเปคนิวซีแลนด์ซึ่งจริงๆก็ผลิตจากบ้านเราเนี่ยแหละครับ มาตกแต่งพิเศษเมื่อเรามาเห็นทั้ง 2 คันนี้นะครับ คือมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันหรอก ถ้าในแง่ของไส้ในนะครับ แต่ถ้าในแง่ของการตกแต่งนั้นต้องบอกว่าเปลี่ยนไปประมาณหนึ่งเลยก็ว่าได้ ถ้าจะเริ่มกันเลยเนี่ยดูที่ด้านหน้าครับ ตัวนี้กันชนด้านหน้าเป็นกันชนเสริมพร้อมกับไฟสปอตไลท์จาก PIAA นั่นเอง ตัวไฟสปอตไลท์นี้จะทำงานก็ต่อเมื่อคุณใช้ไฟสูง อันนี้เหมาะสำหรับการบุกตะลุยในเส้นทางป่า เพิ่มระยะในเรื่องของส่องสว่างได้ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวกันชนโดยเฉพาะตรงนี้ เป็นกันชนเหล็กนะครับ ส่วนล้อคันนี้นะครับก็มาจากตัว KMC Wheel นะครับ ขนาด 18 นิ้วมาพร้อมกับยาง Toyo Open Country RT เป็นแบบรัด terrain มันเอาไว้ลุยในเส้นทางกันดารขรุขระหรือทางโคลน ซึ่งเส้นทางดังกล่าวนั้นยาง RT นั้นเป็นขนมหวานเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าเป็นทางดำเมื่อไหร่ เสียงดังหน่อยนะครับ นอกจากนี้ตัวชุดช่วงล่างนะครับยังได้เปลี่ยนตัว coil spring และโช้คอัพเป็นแบบ Old Man Emu Nitro Charger ซึ่งได้มีการติดตั้งใหม่นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยตัวโช้คอัพนั้นเป็นแบบ monotube ซึ่งความสูงนั้นยังเท่าเดิมนะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด นอกจากนี้ตัวบันไดข้างนั้น เป็นดีไซน์พิเศษครับและพื้นผิวเป็นลักษณะแบบผิวส้ม ลักษณะคือพยายามกันลื่น และอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือตัว rack ยึดหลังคา อันนี้ไว้สำหรับจุสัมภาระด้านบนนะครับ ติดสัมภาระต่างๆ หรือจะติดเต็นท์ติดอะไรก็ได้นะครับ นอกนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าภายในก็จะเหมือนกับรุ่นปกตินะครับขุมพลังของ Isuzu V-Cross 4x4 นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 DDI Blue Power Block 4 JJ3 TCX พละกำลังจะอยู่ที่ 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ และเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Terrain Command ที่สามารถเปลี่ยนระบบขับเคลื่อน 4 ล้อได้ เพียงแค่บิดครับ และมาพร้อม Electronic Diff Lock ที่จะช่วยให้การไต่เนิน หรือแม้กระทั่งการขับหนีอุปสรรคต่างๆ นั้นทำได้ง่ายขึ้น และรวมไปถึงระบบ Magic Eyes หรือ ADAS ที่หลายคนรู้จักกันนะครับ ใน Isuzu V-Cross 4x4 ตัวท็อปนี้ก็มี ADAS มาให้เหมือนกัน ซึ่งรายละเอียดเรานำเสนอให้ทุกท่านได้เห็นกันแล้วนะครับ กด pause ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ในเมื่อวันนี้เนี่ยเราได้รถคันนี้มา ซึ่งจริงๆ คันนี้เราอาจจะไม่ได้นำเสนอเพิ่มเติมเพราะว่าเราเคยนำเสนอไปแล้ว ซึ่งคุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description คลิปนี้นะครับ แต่ในคลิปนี้เราขอเน้นที่คันนี้ เพราะว่า นี่เป็น setting ที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้ว่าพอถูกปรับแต่งแล้วเป็นอย่างไร และนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ลองขับ ตัว Master of All Road กับชุดแต่งช่วงล่างที่จัดเต็ม จะเป็นอย่างไร ไปดูกันครับ เราอยู่ใน Isuzu V-Cross 4x4 ในตัว Master of All Road ครับ เราได้อธิบายถึงการตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ย้ำอีกทีนึงว่านี่คือต้นแบบตัวตกแต่งนะครับ พอเรามาขับจริงๆเนี่ย ในเรื่องของอัตราเร่งเราคงจะพูดสักนิดนึงแล้วกันว่าเครื่องยนต์ 3.0 DDI Blue Power ในร่างของ V-Cross เนี่ย ก็ต้องบอกแบบนี้ว่ามันยังแรงสมชื่ออยู่ ยังคงถ่ายทอดกำลังได้อย่างทันท่วงทีอย่างเงี้ย คือ มันไปเร็วมาก ไปได้เร็วมากขึ้นครับ คือมันยังคงโดดเด่นในส่วนของขุมพลัง ในส่วนนี้อยู่นะครับ ออกตัวเร่งแซงทำได้ ทันใจ คือเป็นคุณสมบัติที่ณเวลานี้เนี่ยในกระบะคลาสเดียวกัน ที่เป็นขับ 4 4 ประตูเนี่ย D-Max V-Cross เป็น รถกระบะที่มีเครื่องใหญ่ที่สุดละ เพราะตอนนี้ ส่วนใหญ่จะไป downsizing กันหมดละ 2.4 2.8 บ้างนะครับ หรือ 2.0 บ้างก็อันนี้ก็แล้วแต่ค่าย D-Max ก็ยังคงยืนหยัดใช้ 3.0 ลิตรอยู่นะครับ ในแง่กำลังฉุดต่างๆเนี่ยผมใช้คำว่าเหลือเฟือเลยด้วยซ้ำ เอาจริงๆอ่ะเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ของ 3.0 DDI Blue Power Block 4 JJ3 เนี่ย ใช้คำว่าหายห่วงได้เลย ส่วนความประหยัดเนี่ย เราเคยทดสอบอัตราการกินน้ำมันถ้าวิ่งในความเร็ว 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทาง 90 กิโลเมตรเนี่ยจะอยู่ประมาณ 11-12 นี้โดยประมาณนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่เราก็ขึ้นข้อความมาให้เรียบร้อยละ แต่การใช้งานจริงเราเคยลองมาแล้วนะครับ ก็คือขับ V-Cross ขึ้นเชียงใหม่นะครับ ก็น้ำมันเต็มถังขับ เรื่อยๆนะครับ ความเร็วก็100 120 ประมาณนี้นะครับ จะอยู่ช่วงนี้นะครับพอถึงเชียงใหม่ก็ลองเติมเต็มถังปรากฏตัวเลขออกมาอยู่ที่ 12.8 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเอาจริงๆนะ วิ่งทางไกลถือว่าประหยัด ถ้าสมมุติคุณวิ่งทางไกลอย่างผมขับขึ้นเชียงใหม่แล้วคุณไม่คิดจะเติมน้ำมัน ก็วิ่งในเมืองได้วิ่งทางไกลได้นิดหน่อยนะครับ ซึ่งถือว่าประหยัดนะ มันก็ยังเป็นจุดเด่นของ Isuzu V-Cross ณ เวลานี้ เครื่องยนต์ 3 ลิตร ที่อันลือลั่น แม้ว่าเสียงเครื่องหลายคนอาจจะแบบ ตกใจก็ตาม แต่ว่าถ้าในแง่ของพละกำลังที่บ้วนออกมาเนี่ย ใช้คำว่า ประทับใจส่วนที่มีการปรับแต่งอย่างช่วงล่างนะครับ อย่างที่เราบอกไปว่าตัวชุดซับแรงสะเทือนได้มีการเปลี่ยนใหม่ นะครับ เป็นการตกแต่งพิเศษเนี่ย ถามว่ามีความแตกต่างจากรุ่นปกติไหม ผมตอบแบบตรงๆนะครับ ต่างกันเยอะมาก คืออาการรถโดยรุ่นปกติเนี่ย มันจะมีลักษณะก็คือการสะท้านและดิ้นนะครับ โดยเฉพาะพื้นถนนที่เราวิ่งกันอยู่นะตอนนี้เนี่ย พื้นถนนก็ใช้คำว่าแทบจะใน 1 กิโลเนี่ย ถนนนี้ก็คือแทบจะแบบรวมประมาณ 10 ประเทศได้ พอมาเจอชุดช่วงล่างที่ รถต้นแบบคันนี้เนี่ย เขาตกแต่งมาพิเศษนะครับ แล้วก็ติดตั้งมาเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าการซับแรงสะเทือนเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีขึ้นมากมากเลย ใช้คำว่ามากจริงๆ เราเจอทางอย่างเงี้ยมันอาจจะมีสั่นแต่ว่าถ้าเทียบกับรุ่นปกติที่ติดตั้งโช้คจากโรงงานเนี่ย มันจะไม่หนัก ถ้าผมทำลักษณะแบบผมทำเสียงอายาวๆเนี่ยมันจะอย่างงี้ เส้นตรงนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือ ดิ้นละแต่ว่าในคันที่เราอยู่เนี่ย Master of all road เนี่ย เก็บได้เนียนขึ้น อันนี้เราต้องยกความงามความดีให้กับโช้คนะ ซึ่งถามว่าแนวทางเนี้ยถ้า Isuzu จะ develop ต่อทั้งในแง่ของการซับแรงสะเทือนที่เนียนขึ้น ไม่สะท้านไม่ดีดผมว่ามันเป็นแนวทางที่เหมาะนะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นสายที่อยากได้ช่วงล่างที่ มีความขับสบายขึ้น การซับแรงสะเทือนที่ไม่ได้แบบว่าดีดดิ้นไปดิ้นมา โช้คตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคน ชอบ ช่วงล่างแบบไหน ถ้าคุณอยากได้โช้คสบายคุณก็ต้องไปดูอีกเซตหนึ่ง ถ้าคุณอยากได้แนวแบบว่าวิ่งทางไกลได้แล้วก็ลุยทางออฟโรดได้ก็ไปดูอีกแบบหนึ่งนะครับ คือตัวโช้คมันก็จะมีความแตกต่างกัน ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคน แต่ถ้าถามว่าการขับขี่มันขับสบายขึ้นไหมขับสบายขึ้น ซึ่งส่วนเนี้ย ย้ำเลยนะ อยากให้ Isuzu เอา setting เนี้ยมาใช้ใน V-Cross หรือ รุ่นอื่นๆนะครับ คือถ้าเป็นตัวเตี้ยตัวอื่นๆอันเนี้ยเราเข้าใจ เพราะว่าสุดท้ายลูกค้าที่ซื้อไปอาจจะไปบรรทุกของซะเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มรถยกสูงเนี่ย อาจจะมองว่าคนที่ซื้อไปอาจจะทดแทนรถเก๋งที่บ้าน หรือรถแนวแบบ SUV ขนาดเล็กนะครับ อยากได้รถที่ สูงๆลุยได้ ถ้า setting ออกมาให้มีความสบาย ไม่ว่าจะการขับขี่หรือการนั่งโดยสาร ส่วนเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่ทำให้ Isuzu เองมีจุดเด่นในเรื่องของช่วงล่างที่ดีขึ้นได้นะครับ แต่ว่ามันจะติดอยู่นิดนึงคือรถคันนี้ด้วยความที่เขาใส่ยาง RT นะครับ ตัวยาง RT เนี่ยมันจะมีความแข็งนะครับ ซึ่งมันจะไปเด่นในทางขรุขระ ทางกันดาร แต่พอเป็นพื้นถนนอย่างเงี้ยโอเค คุณจะต้องแลกกันนะ เสียงยางจะดังขึ้นมาหน่อย ไม่หน่อยอะเสียงยางดังมากนะครับ แต่ว่าถ้าในแง่ของการวิ่งทางฝุ่นหรือทางขรุขระเนี่ย ยาง RT ทำได้ดี อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณต้องแลกกัน ถ้าเกิดคุณจะเอาคอนเซปต์ แบบที่เรานำเสนออย่าง Master of All Road คุณจะเอาไปแต่ง ลุยทางขรุขระสนุกแน่นอน ทางกันดารสนุกแน่นอน ทางฝุ่นทางโคลนสนุกแน่นอน แต่ถ้าวิ่งในชีวิตประจำวัน อาจจะมองอย่าง All Terrain ก็ได้ หรือ High Terrain ที่เป็นซีรีส์อีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้จะขึ้นอยู่กับการใช้งานและรสนิยมของแต่ละคนจริงๆ แต่เอาเป็นว่าสำหรับตัว Master of All Road เนี่ย ถ้าเกิด ในแง่ของการขับขี่ภาพรวมเนี่ย พอถูก set up มาผมรู้สึกว่า มันเป็น setting ที่ ผมอยากให้ Isuzu ทำ setting นี้ออกมาขาย จริง ๆ นะ ชุดแต่งถ้าเป็นในแง่ของการตกแต่งอันนี้คือแล้วแต่รสนิยม แต่ถ้าในเรื่องของช่วงล่าง อันเนี้ยผมชอบ และอยากให้มีแบบนี้ จริง ๆ นะ เพราะว่าถ้ามันสะเทือนเกินไปอ่ะมัน แน่นอนคนขับมันอาจจะไม่ได้สบายอ่ะ คนนั่งก็รู้สึกไม่สบายเหมือนกัน ดังนั้น ถ้าทำได้จะเป็นเรื่องดีมากๆนะครับ อีกส่วนนะครับที่ Isuzu V-Cross 4x4 คันนี้มีมาให้เนี่ยก็คือ ADAS ซึ่งใน Isuzu D-Max Line Up ปี 2022 เนี่ย ก็ติดตั้งตัว Magic Eye หรือ ADAS เพิ่มขึ้นมานะครับ ถามว่าในการทำงานเป็นอย่างไร ก็ยอมรับว่าทำงานดีนะครับ อย่างเนี้ยถ้าเกิดเรา เข้าใกล้มากขึ้นเนี่ย มันเตือนแล้ว เตือนไวมาก และยิ่งตัวกล้องคู่หน้าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ได้เปรียบ เมื่อเทียบกับกระบะเจ้าอื่นที่เขายังใช้กล้องแบบ mono camera ส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่เวลาที่ ADAS ทำงานเนี่ยทำงานได้แม่นยำขึ้น ระยะห่างไม่ว่าจะวัตถุอะไรก็ตาม อยู่ในระยะที่ปลอดภัย ก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่า คนที่ซื้อรถกระบะยุคใหม่ๆ มองหาในเรื่องของระบบความปลอดภัยมากขึ้น โอเค traction control มันก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานในหลาย ๆ รุ่นนะครับ แต่ว่าสำหรับ Isuzu เองมองว่าถ้าเป็นตัวท็อป ๆ อย่างเงี้ย ADAS ตั้งมาให้ก็ ผมมองว่ามันก็มีความน่าสนใจแล้วก็น่าซื้อมากขึ้นนะ อาจจะต้องรอว่าใน model year ต่อ ๆ ไปเนี่ย ตัวระบบ ADAS อาจจะกระจายไปรุ่นย่อยอื่นมากขึ้น แต่อาจจะตัดบางฟังก์ชัน เอาฟังก์ชันเท่าที่จำเป็นอย่างเตือนกันชนด้านหน้าพร้อมช่วยเบรกผมว่าอันนี้จำเป็น มีไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีหลายเคสที่แบบขับ ระยะประชิดไปหน่อย การมี ADAS มันก็ช่วยในแง่ของการ save ในเรื่องของตัวรถแล้วก็ผู้ขับขี่มากขึ้น แต่ก็ต้องแลกในแง่ของการดูแลรักษาที่มันจะเพิ่มขึ้นด้วย เนี่ย เซนเซอร์มันไว เซนเซอร์มันไวนะ ยอมรับเลยเซนเซอร์มันไวมาก และอีกอย่างหนึ่งในตัว V-Cross 4x4 คันนี้เนี่ยที่มีก็คือ Adaptive Cruise Control นะครับ ก็คือสามารถล็อกความเร็วได้แล้วก็เซตระยะห่างจากคันหน้าได้นะครับ แถมมันยังทำงานจนถึงรถหยุดนิ่งได้ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นที่เพิ่มขึ้นมา ในบรรดากระบะหลาย ๆ เจ้าที่ทำตลาดอยู่ณเวลานี้เนี่ย Adaptive Cruise Control ก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญ โอเคแหละ หลายคนซื้อไปอาจจะไม่ได้ใช้ แต่ก็มีลูกค้าบางกลุ่มซื้อ เพราะว่า เขาก็ต้องวิ่งทางไกล และไอ้ฟังก์ชันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับ อย่างเราเนี่ยเราใช้ Adaptive Cruise Control อยู่ รถเขาหลบให้ละเนี่ยความเร็วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น มันก็เป็นความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นมา อีกฟีเจอร์หนึ่งครับนั่นก็คือ Speed Limit ซึ่งอันนี้ทำงานควบคู่กันเลย มันจะอยู่ใน ตำแหน่งเดียวกับตัว Adaptive Cruise Control นะครับ เรากดอีกรอบหนึ่งมันก็จะขึ้นหน้าปัดเป็น LIM นะครับ แล้วเราก็แค่เซตในความเร็วที่เราต้องการจะล็อกนะครับ ผมสมมติว่าผม limit ไว้อยู่ 80 นะครับ ในกรณีเนี้ยถ้าเรากระแทกคันเร่งเต็ม นะครับ เนี่ยมันจะไม่ได้พุ่งให้เยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดทนไม่ไหวก็กด cancel ได้นะครับ ถามว่าประโยชน์ของ limit speed เนี่ยเป็นอย่างไร เวลาที่เราขับในเส้นทางชุมชน แล้วมันมีป้ายกำหนดความเร็ว เราสามารถที่จะ ล็อกค่าความเร็วตรงนั้นได้นะครับ ตัวรถจะสั่งการว่าอย่าใช้ความเร็วเกินกว่านั้น เมื่อถึงความเร็วที่เราล็อกไว้ มันก็จะหรี่ ใช้คำว่าหรี่เลย หรี่ไม่ให้รถพุ่งไปมากกว่านี้ แต่มันก็จะมีข้อจำกัดนะครับ ก็คือในกรณีที่ว่าเราตอกเต็มปุ๊บเนี่ย speed limit คือปลดเลยนะครับ เพราะว่ารถน่าจะเดาได้ว่า ผู้ขับขี่ต้องการใช้กำลังในการเร่งแซง นะครับ อันนี้ใน Speed Limit ต้องบอกว่าในคลาสของกระบะขับ 4 ประตูเนี่ย มีไม่กี่เจ้านะที่ใส่ตัว Speed Limit มาให้นะครับแล้วก็ Isuzu เองก็มี ตัวออปชันตรงนี้มาให้นะครับ ADAS ก็ถือว่าเป็นจุดที่เพิ่มขึ้นมาเพื่อให้การใช้งานรถในยุคนี้มีความสะดวกสบายและมีความปลอดภัยมากขึ้น แต่อย่างที่เราย้ำนะครับว่าระบบที่มีให้ในรถนั้นมันมีข้อจำกัด และมันเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ขีดเส้นใต้คำว่าช่วยเหลือผู้ขับขี่ ไม่ได้เป็นคนขับอัตโนมัติให้นะครับดังนั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ที่ผู้ขับขี่หมดถ้าผู้ขับขี่มีสติและมีความระแวดระวังนะครับระบบจะช่วยเพิ่มความปลอดภัย ลดจากหนักเป็นเบาได้แต่ถ้าผู้ขับขี่มีความ เรียกว่าใจร้อนหรือไม่ได้ระแวงหรือระแวดระวังอะไร ต่อให้มีระบบที่ดีแค่ไหนก็ตาม มันก็ไม่สามารถที่จะเซฟได้เอาล่ะเราขับในทางดินมาสักพักหนึ่งละได้เวลาไปลุยทางออฟโรดกันครับ เอาล่ะเราอยู่ในเส้นทางออฟโรดเรียบร้อยแล้วก็ เป็นออฟโรดแบบ ทาง dirt หน่อยนะครับ เรื่องโคลนเรื่องอะไรรอบนี้อาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่เอาเป็นว่าเราจะพามาลุยให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็อยู่ในเส้นทางจริงๆแล้วเป็นเรียกว่าเป็นทางแบบมีหญ้าแล้วก็สลับกรวดหินดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะใช้ 2H กันไปก่อนนะครับ เนี่ยแต่สังเกตได้เลยว่าช่วงล่างนี่คือแบบพอมันถูกปรับแต่งมาเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าการซับแรงสะเทือนถึง body น้อยลงจากรุ่นปกตินะครับ ถือว่าน้อยลงชัดเจนนะ อันเนี้ยเราวิ่งให้ดูเลย คือเราจะวิ่งให้ดูเลยว่าแบบว่าพอเราวิ่งในเส้นทางที่มันจะ ติดลูกรังลูกรังนิดนึงนะครับ ก็ไปได้ เต็มข้อ ลูกรังเต็มข้อเลย เนี่ยคือพื้นมันจะเป็นหญ้าสลับดินแต่สังเกตเลยว่าช่วงล่างคือยังเอาอยู่ โอ้ ชอบนะทรงช่วงล่างแบบนี้ เราเลี้ยวมาปั๊บ อันนี้ หญ้าเริ่มไปละจะเป็นทรงหินหน่อยๆ แต่เราก็ตวัดออกมานิดนึงเพื่อที่จะดู คือพอช่วงล่างมันถูกปรับแต่งขึ้นมาเนี่ยรู้สึกเลยว่ารถมันสามารถลุยได้ เนี่ยสังเกตได้นะโอ้โห ไปได้เลยครับ แล้วก็พอเจอทางลักษณะอย่างนี้นะครับคือรถเนี่ยมันสูงอยู่แล้วเราก็ไปแต่ว่าก็ค่อยๆนิดนึง โอ้แต่ทางค่อนข้างที่จะสนุกนะแต่ว่าก็จะมีหินซึ่งอันนี้ก็ต้องระวังนะครับการใช้ความเร็วอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงแม้ว่ารถคันนี้เนี่ยจะมีการปรับแต่งมา ใช้คำว่า step หนึ่งละนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรายังต้องระวังก็คือเรื่องของหินดีดต่างๆหินในบางจุดเนี่ยมันอาจจะแบบ ใช้คำว่าค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะหินใหญ่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันอาจจะ ไปโดนพวกจุดสำคัญอย่างเช่นตัวเกียร์นะครับ หรือถังน้ำมัน โดนขึ้นมานี่คืองานใหญ่เลยฮะโอ้โห แต่บอกเลยว่าสนุก ใช้ได้เลย มาเจอทางขรุขระนิดนึง โอ้โห แต่สังเกตเนี่ย ด้านหลังจะกระเทือนน้อยกว่า นะครับ จะกระเทือนน้อยกว่า รุ่นปกติชัดเจนนะเฮ้ยพอปรับแต่งสไตล์นี้นี่ขับ ง่ายขึ้นขับสบายขึ้นนะครับแล้วก็พอเจอยาง RT เนี่ย ใช้คำนี้ได้เลยขนมหวานของรถคันนี้เลยก็ว่าได้นะครับอัลลี่ โอ้โห เฮ้ย โอเคเลย เฮ้ยพอวิ่งอย่างนี้ดีเลย สุดจัด เฮ้ย work นะเอาจริง work เลย ไหนๆเราเห็นเนินทั้งทีเดี๋ยว เราจะลองดูในเรื่องของขับเคลื่อน4ล้อกันซึ่งตัว Isuzu V-Cross 4x4 คันเนี้ย มี Terrain Command อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเนินดูซึ่งเป็นการลองแบบหอมปากหอมคอนะมาลองดูกันเรามาดูในส่วนที่เป็นขับ2กันก่อนนะครับที่เป็น 2H นะแล้วก็มี traction control ค่อยๆไต่ครับ อันเนี้ยคือ เราค่อยๆเติมคันเร่งนะ traction จับ อุ้ย โอ้โห มันไปได้นะมันไปได้นะแต่ว่าเรายั้งเฉยๆลองอีกรอบนึงจริงๆอ่ะมันไปได้ มันไปได้แหละ ปล่อยไหลเลย แล้วค่อยๆเติมคันเร่ง Traction จับครับ จับ จังหวะลงนี้น่าจะเห็นในเรื่องของ ช่วงล่างนะครับระยะยืดของตัวล้อ นะ อันนี้คือ ระยะยุบระยะยืดละอันนี้น่าจะยืดสุดแล้วล่ะ ยืดสุดแล้วแหละ นี่ ถ้าเกิดเราโยกรถนี่ก็คืออาจจะแบบ <laughs> นี่ โยกแบบโยกสุดละ โยกแบบสุดเลย เนี่ยอยากให้ดูช่วงล่างเอาจริงนะ คือพอปรับแต่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยโดยตัว standard ของ Isuzu V-Cross เนี่ย ก็ถือว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วเดี๋ยวขอลองดู มุมกลางโอเค เราค่อยๆไหลไป ระยะการยืดยุบนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ อันเนี้ยต้อง 4ต้อง 4H ละเพราะว่ามันค่อนข้างชัน อันนี้เป็น4ละ ลองไต่ดู เพราะว่าพอมันเนินชันๆอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละ ถ้าเป็นขับสอง นี่ อันนี้ อันนี้อ่ะ ไหลก่อนไหลก่อน ไหลก่อนไหลก่อนไม่เห็นกูไม่เห็นแล้วตอนนี้ เต็มไปด้วยฟ้าซึ่งอันเนี้ยเสียดายตรงที่ว่าถ้าเกิดติดกล้องรอบคันมามันจะเป็นอะไรที่ work มาก วันนี้เราก็ลองสาธิตแบบ หอมปากหอมคอนะครับคุณสมบัติหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะตัว Terrain Command ตัว Diff Lock เนี่ย Isuzu V-Cross 4x4 ในรุ่นปกติก็มีนะครับแต่นี่เป็นตัวตกแต่งพิเศษเพื่อให้เห็นว่าพอมันถูกจับ matching กับยางจับกับช่วงล่างที่เป็นออฟโรดเนี่ย สมรรถนะเพิ่มขึ้นนะครับคือใช้คำว่า ลุยได้สนุกขึ้นนะครับ
ในเมื่อคันที่เราเอามาในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวต้นแบบซึ่ง Isuzu เองยังไม่มีแผนที่จะแต่งชุดคอนเซปต์แบบนี้มาเป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับแต่ว่าแน่นอนใครที่ดูคลิปนี้ก็สามารถนำไอเดียนะครับชุดแต่งต่างๆที่เรานำเสนอไปเนี่ยไปติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับรวมไปถึงชุดช่วงล่างด้วยที่มีการเปลี่ยนใหม่แต่ยอมรับเลยนะโดยส่วนตัว อยากได้ setting ช่วงล่างแบบนี้ใน Isuzu ตัว standard เลยก็คือในตัวยกสูงนะครับผมว่าไอ้ตรงเนี้ย setting แบบเนี้ยมันคือ มีความเป็นกลางสำหรับ Isuzu เลยก็ว่าได้นะครับโอเคอาการดีดเด้งมันจะคล้ายกับตัวปกติแต่ว่ายอมรับเลยนะเปลี่ยนโช้คคอยสปริง คือแบบ โอเคเลยอะชอบเลยอะขับสบายขึ้นนะครับทางฝุ่นทาง dirt ลุยได้สนุกมากขึ้นนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ Isuzu เองเขามองถึงการตกแต่งรถปิกอัพนะครับที่ณปัจจุบันนี้เนี่ยใครหลายคนซื้อรถปิกอัพเนี่ย บางคนขับเดิมๆก็มีนะครับแต่บางคนก็เลือกที่จะไปหาชุดแต่งเพื่อที่จะให้มีความโดดเด่นแล้วก็บ่งบอกถึงความชื่นชอบของตัวเองนะครับบางคนซื้อ V-Cross ไปก็เดิมๆไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรบางคนก็เอาไป wrap สีบางคนก็ไปติดกันชนเหล็กบางคนก็ไปยกสูงเพิ่มขึ้น2นิ้ว3นิ้วอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็อยู่ที่ความชื่นชอบแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะครับภาพเนี่ยมันก็เป็นภาพที่ Isuzu เองพยายามสื่อว่าเราไม่ได้มีเพียงแค่ All New Daddy นะครับเรายังมีในสาย Off Road อยู่ซึ่ง Off Road เขาก็ทำได้ไม่เบาเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้นะครับไม่ว่าคุณจะแต่งแบบไหนขับขี่ปลอดภัย และมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมถนนถือเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับอันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งคุณแต่งแรงคุณแต่งเท่แต่ถ้าจะอวดในเรื่องของความแรงความเท่ไปอวดในสนามแข่งเพราะเขามีความปลอดภัยพร้อมไว้แล้วและที่สำคัญการขับขี่นะครับคุณจะขับอะไรก็ตามแต่ เว้นระยะห่างคันหน้าไว้หน่อยก็จะดีนะครับเพื่อความปลอดภัย ในการขับขี่รถและลดเกิดอุบัติเหตุเพราะไม่งั้นสิ่งที่คุณขับสนุกสนานนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยก็ว่าได้และฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบรรดาพี่ๆที่ขับช้านะทั้งหลายนะครับ ผมไหว้แล้วครับ ถ้าช้าพี่หลบซ้ายหน่อยก็ได้นะครับ ทางขวาขับเร็วอยู่นะครับ ไหว้แล้วครับขอละช้าก็หลบไปหน่อยนะครับไม่ใช่ช้าและแช่ อันนี้ไหว้เลยจากใจจริงนะครับสำหรับ Isuzu V-Cross 4x4 นะครับในตัวที่เราลองขับเนี่ย 3.0M นะครับจริงๆคันนี้ก็ต้องใช้คำว่าแต่งไปเยอะอยู่เหมือนกันนะในตัว M นะครับก็ราคาอยู่ที่ 1,217,000 บาทนะครับใครสนใจไปลองขับกันได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศนะครับข้อเสนอพิเศษยังมีอยู่นะก็ลองไปสอบถามผู้แทนจำหน่าย Isuzu ทั่วประเทศนะครับส่วนใครที่อยากจะดู Master of All Road ทั้ง 2 EP นะครับขับโดยนักขับมืออาชีพเนี่ยสามารถไปดูกันได้ที่ YouTube และ Facebook ของ Isuzu Thailand นะครับแต่ถ้าเป็น Facebook เนี่ยก็ไปดูที่ All New Isuzu D-Max นะครับและนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปนะครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และถ้าเกิดใครมีไอเดียในเรื่องของแต่งรถลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับแล้วเจอกันใหม่กับการลองขับรถในครั้งต่อไปครับ ไปเดินทางกันต่อ